สองส่วนย่อยด้วยกันครับ อ่าส่วนแรกจะเป็นการเล่าถึงเคสกรณีศึกษาที่เกิดขึ้นมาสองเคสด้วยกันนะครับ แล้วก็ถัดมาหลังจากที่มีการเล่าเคสของที่เกิดขึ้นสองเคสปุ๊บนะครับ เราก็จะมาดูกันว่าในส่วนของ นิส นะครับ เราจะ apply นิส เนี่ยมา ใช้ในการรับมือภัยคุกคามเนี่ยได้อย่างไรนะครับ โดยที่ในส่วนของ นิส นะครับจะเป็นการแต่มีการตอบแบบสอบถามเนี่ยในครูอ่า Google Form ที่ส่งไปให้ในกลุ่มไลน์นะครับ แล้วก็เดี๋ยวในส่วนของนี้เนี่ยเราให้ทำไปพร้อมพร้อมกันทีละข้อนะครับ ตอนนี้ขอเข้าสู่ในส่วนของ session แรกก่อนก็คือการเล่าประสบการณ์จริงก่อนนะครับ เริ่มจากที่คุณอ่า พิทยาก่อนเลยกันนะครับ อ่าครับก็คือนี่เป็นหัวข้อใหญ่นะครับที่บอกไปนะครับ แล้วก็ของพิทยาคือจะเป็นเรื่องของอ่า guideline นะครับสำหรับ ransomware ที่เกิดขึ้นจริงในอ่าโรงงานแห่งหนึ่งนะครับอ่าเชิญเลยครับผมครับ
ครับอ่าสวัสดีครับอ่าเพื่อนๆนะครับ แล้วก็ผู้เชี่ยวชาญนะ อ่ากับผมพิทยานครไทยนะครับ เป็นเจ้าหน้าที่ อ่าดูดูแลระบบไอทีของบริษัทนะครับ เป็นบริษัทแห่งหนึ่งในอยุธยานะครับ อ่า บริษัทเป็น ไอ ซี เอส นะครับ เป็น Manufacturing นะครับ มีทั้งหมด สี่ site นะครับ อันนี้เป็น Network Diagram คร่าวๆเพื่อให้มองภาพออกว่า อ่าอีก site หนึ่งที่อยู่ข้างบนนะครับ อ่า ในการออกแบบเราจะมี ดี อาร์ site นะครับ ของ main site ใหญ่นะครับ มีการติดต่อระหว่าง site มี Active Link Standby Link นะครับ มีการออกอินเทอร์เน็ต อ่านะครับณณเหตุการณ์เมื่อปีก่อนหน้านี้ที่เป็นช่วงโควิดนะครับ อ่า ในส่วนของ โอ ที ไอ ซี เอส เราโดน Ransomware Attack นะครับ อันนี้เป็น Network Diagram คร่าวๆ ซึ่ง เราได้ทำการแบ่งเริ่มเริ่มต้นด้วยทางอินเทอร์เน็ต ไอ เอส พี ผ่าน Firewall นะครับ แล้วมีการทำ อ่า เอ ซี แอล แบ่งโซนนะครับ เป็น Office Zone โอ ที Zone แล้วก็ ไอ ที ไอ ที Site นะครับ เป็น Data Center นะครับ จากช่วงโควิดเมื่อปีที่แล้วนะครับ อ่า ก็จะเราจะมีทั้ง User ที่เป็น internal และ external นะครับ external ก็คือ supplier อ่า provider ต่างๆ นะครับ ที่มา support ซึ่งส่วนส่วนใหญ่เป็นการ work from home แล้วก็ remote support นะครับ เรามีการป้องกัน อ่าตามที่เพื่อนๆได้อธิบายทั้งหมดนะครับ ทั้งอีเมล phishing Remote Desktop นะครับ เรามีการป้องกันมี อี ดี อาร์ Protect Device นะครับ Connection ต่างๆ ยู เอส บี นะครับ อ่าบล็อกแม้กระทั่ง Bluetooth นะครับ อ่า Hardware Firmware เรามี Identity Check ตลอดว่าอัปเดตเป็นเวอร์ชันล่าสุดหรือเปล่านะครับ กับ ซี วี ที่ว่ามีช่องโหว่หรือไม่นะครับ มีการ Automatic Update อ่า Client ที่เป็น โอ เอส เป็น Windows นะครับ ด้วย จี พี โอ แล้วก็ ดับเบิลยู เอส ยู เอส นะครับ ก็คือ patch มาเราก็ทำการ Auto Install Client เลยครับ แล้วก็เซตเป็น Auto Auto Restart นะครับ แต่สุดท้ายแล้วนะครับ ในโซนของ โอ ที ไอ ซี เอส นะครับ มี สาม คอมพิวเตอร์ที่โดน Ransomware Attack อันนี้เป็นการโชว์หน้า Payload นะครับ เพื่อ เป็นอีเมลแล้วก็ให้ส่ง อ่าเรียกค่าไถ่นะครับ อันนี้เป็นคร่าวๆในการ payload แล้วก็เป็นตัว อี ดี อาร์ ที่อ่า detect นะครับ อันนี้เป็น อี ดี อาร์ ที่เป็นอ่า Carbon Black ของ Product ของ V อ่า VMware นะครับ หลาย ๆ องค์กรอาจจะใช้ McAfee Symantec อะไรนี้ครับ แต่นี้เป็นของ Carbon Black นะครับ ก็มี process ของเครื่องคอมพิวเตอร์ใน ไอ ซี เอส ที่ พยายาม run update exe นะครับ บน schedule task เพื่อทำการ payload ขั้นตอนสุดท้ายของ ransomware นะครับ อ่าข้อดีของ อี ดี อาร์ นะครับ เราสามารถ search update exe process เนี้ยทุก client ทั้งองค์กรนะครับว่ามีกี่เครื่องที่มี process นี้อยู่ อ่าแล้วก็ อ่า deny ออกไปนะครับ
อันนั้นผมขอว่านะครับคือว่าในเคสของของคุณพิทยานะครับคือว่าโรงงานแห่งนี้นะครับเป็นโรงงานที่ผลิตอุปกรณ์ทางด้านอิเล็กทรอนิกส์นะครับก็แบ่งเป็น ไอ ที side กับ โอ ที side นะครับ โอ ที side ก็คือเป็นฝั่งของการรายงานผลิตนะครับเพื่อว่าของเขาเนี่ยคอมพิวเตอร์ใช้ในการผลิตรายงานผลิตเนี่ยถูกโจมตีด้วย ransomware ใช่ไหมครับโดนไปคราวนี้
ครับผม
ส่วนสาเหตุของการโดนเนี่ยทั้งที่เขาเองก็มีมีระบบ firewall มีระบบป้องกันที่ดีอยู่แล้วล่ะนะครับแต่ทำไมถึงโดนได้นะครับ อันนี้คือลองกล่าวสั้นๆว่าโดนเพราะอะไรครับ
อ่าในช่วงอ่าในในโซน โอ ที เราจะมีอ่าคอมพิวเตอร์ที่ control robotic นะครับเป็น control พี แอล ซี ครับ แต่ข้างในจะมี generic อ่า โอ เอส ก็คือเป็น Windows เอ็กซ์ พี เซเว่น ซึ่งซึ่งเราแยกอ่า Network Isolate ไว้อยู่แล้วนะครับ แต่ทีนี้ในช่วง การทำงานที่เป็นโควิดนะฮะ อ่า Engineer work กับ Provider แล้วก็พยายามจะลง tool อ่า วี พี เอ็น อย่าง TeamViewer เนี้ยโดยพลการนะครับ เลยมีช่องโหว่เข้ามา attack นะครับว่าอ่าฝังตัวไว้ครับ
ก็คือว่าอ่าฝั่ง โอ ที เองมีการทำผิดเองนะสักอย่างหนึ่งนะครับแล้วก็เปิดเปิดช่องทางเชื่อมต่อบ้านไว้
ครับ ครับ
แล้วก็ถูกโจมตีผ่านตรงเข้ามานะครับ
ครับ
แต่ก็สามารถแต่เนื่องจากเขามี อี ดี อาร์ ป้องกันไว้นะครับก็สามารถจะป้อง detect ได้ ก็ระงับการโจมตีได้ด้วยการที่โดนคอมพิวเตอร์โดนไปกี่เครื่องครับตอนนั้น
อ่าสามเครื่องครับ
ที่อยู่ในฝั่งของรายการผิดใช่ไหมครับ
ครับผมอ่าทีนี้เราอ่าก่อนจะไปพูดถึงอ่า response หรืออ่า restore นะอ่าอ่า
Recovery ครับ
อ่า recovery ก็อธิบายคร่าวๆว่าเรามี tool ในการอ่า response ก็คือ verify รวดเร็วคือมี ซี คิว เอ็กซ์ ว่าคอมพิวเตอร์เครื่องนั้นนะไป connect กับเครื่องไหนบ้างด้วยพอร์ตอะไรบ้าง เราเลย deny ได้เร็ว
อืมโอเคครับถือเป็นโชคดีนะครับ แล้วก็เป็นการดีไซน์ที่ดีอยู่แล้วนะครับครับ โอเคครับถัดมานะครับ เพื่อให้อ่าเพื่อให้รวดเร็วนะครับผม ก็จะเป็นอีกเคสหนึ่งนะครับ อันนี้เคสนี้เป็นเคสของการโจมตีผ่าน วี พี เอ็น เข้ามานะครับครับเชิญเลยครับ
ครับผม ครับผมครับ ผมณัฐวุฒินะครับ ผมก็ทำงานอยู่ในสายไอทีนี้มารวมปีนี้ก็เกือบสามสิบปีแล้วนะครับ เริ่มมาสนใจ ไอ ที Security ก็ตอนเริ่มเรียน Non Degree ในรุ่นแรกในรุ่นหนึ่งนะครับ เคสเคสของผมเนี่ย มันเกิดจาก บริษัท ผมยกผมเป็นชื่อสมมุตินะครับ เอ บี ซี Global เนี่ยเป็นบริษัทที่ผลิต บรรจุภัณฑ์ ซึ่งซึ่งเขาเคลมว่าบรรจุภัณฑ์อาหารของเขาเนี่ยสามารถบรรจุอาหารแล้วเนี่ยอยู่ได้หกเดือนโดยไม่เสีย โดยไม่ต้องแช่ตู้เย็นด้วยนะครับ โอเคมีมีสาขาอยู่ที่ ประเทศไทยหนึ่งสาขานะครับ แล้วก็ประเทศจีนอีกสองสาขา เราจะเรียกว่า China หนึ่งกับ China สองนะครับ สาเหตุสาเหตุที่เราโดน attack เนี่ยก็คือมีเครื่อง client หนึ่งเครื่องเนี่ย ลง วี พี เอ็น นะครับลง วี พี เอ็น แล้วก็โดน compromise นะแล้วก็ connect เข้ามาที่ site ของ China หนึ่งนะครับ ตัว ransomware เองเนี่ยก็เลยมาฝังอยู่ในฝั่ง ไอ ที Zone นะครับ ฝั่ง ไอ ที Zone นะ แล้วก็ทำการเหมือนกับ ตะเวนอยู่อยู่อยู่พอสมควรนะครับ แล้วก็พอมาวันหนึ่งก็ข้ามมาฝั่งที่ ไทยแลนด์นะฝั่งประเทศไทย เราจะสังเกตใน Network Diagram เนี่ย เอ็ม พี แอล เอส วี พี เอ็น ของเราเนี่ย ไม่มีการคั่นระหว่าง ไม่มี firewall คั่น protect เลยเห็นไหมครับ ก็เลยทำให้สามารถอ่าไอตัว ransomware เนี่ยข้ามมาได้ง่ายๆนะครับ แล้วก็มา compromise อ่าฝั่งไทยแลนด์ ฝั่งไทยแลนด์เองเนี่ยโดนฝั่ง ไอ ที เนี่ยไปห้าสิบเครื่องนะครับฝั่ง ไอ ที ห้าสิบเครื่อง ส่วนฝั่ง China หนึ่งเนี่ย ฝั่ง ไอ ที เนี่ยโดนไปหกสิบเครื่องนะครับ รวมทั้ง Windows Server ที่เป็น เอ ดี Backup ด้วยนะครับ ก็โดยรวมทั้งหมดก็ร้อยร้อยกว่าเครื่องนะครับ โดยปกติแล้วเนี่ย firewall เห็นไหมเราจะเห็นว่า firewall ของแต่ละฝั่งเนี่ยมันแบ่งโซนของ โอ ที โซนกับ ไอ ที โซนไว้ เพราะฉะนั้นทางฝั่ง โอ ที โซนเองเนี่ยจะไม่สามารถ connect มาที่ฝั่ง ไอ ที โซนได้เลยนะด้วย policy ของ firewall นะครับ แล้วก็ไม่สามารถออกอินเทอร์เน็ตได้นะครับเหมือนกันทั้งฝั่ง China หนึ่งแล้วก็ฝั่ง Thailand นะครับ แต่บังเอิญวันวันมีอยู่วันหนึ่งซึ่งเป็นวันที่โชคร้ายนะครับ ทาง engineer ของฝั่ง Thailand เนี่ย ต้องการ maintenance จากอ่า service provider จากเยอรมันเนี่ยเข้ามารีโมทฝั่ง โอ ที Zone เนี่ยครับ แล้วก็เอาสายแลนปลั๊กจากสวิตช์ของฝั่ง ไอ ที Zone เข้ามาเพื่อให้จากข้างนอกรีโมทเข้ามา แล้วก็เป็นการโชคร้ายอย่างหนึ่งคือ คืนนั้นลืมถอดสายแลนออก ก็เลยทำให้ ransomware เนี่ยข้ามมาฝั่ง ไอ ที Zone ได้ แล้วฝั่ง ไอ ที Zone ไอ้ฝั่ง โอ ที Zone เองเนี่ยเครื่องคอมเนี่ยเป็นเป็นเครื่องที่เป็นเวอร์ชันเก่าเป็น Windows เจ็ด ก็เลยโดน compromise ไปสองเครื่องนะครับ ก็ พอเช้าวันวันที่ เช้าวันที่เก้านะเดือนสองของเดือนของปีนี้ครับ ก็ ไอทีทางไอทีมาเจอนะครับ เจอว่าเครื่อง เอ ดี โดน compromise ประมาณเก้าโมงเช้านะ ก็กำลังก็เลยหาสาเหตุ แล้วก็ สืบหาว่าโดนเครื่องไหนบ้างก็รวมรวมโดนทั้งหมดก็ประมาณร้อยกว่าเครื่องนะครับ ก็ดูจาก log นะครับเราจะมี log ของ firewall เนี่ย เราจะโดนเข้ามาด้วย port สี่สี่แปดสี่แปดเก้าเก้าใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ใช่
อ่าสี่แปดเก้าเก้าจะเป็น เป็น admin mode เป็นซอฟต์แวร์ตัวหนึ่งชื่อ ชื่อ R admin ใช่ไหม remote admin เข้ามา
เป็นเป็น R admin remote นะเป็น tool remote ของ client นะครับ
ครับ พอเข้ามาก็ข้ามมา คราวนี้ก็ compromise ได้ได้ทุกส่วนเนี่ยเราก็จะสังเกตสังเกตว่า ช่วงที่เขาเข้ามาเข้ามา compromise เนี่ยเป็นช่วงกลางคืนนะครับ อ่าอันนี้จะเป็น message log จากตัว SparkCryptor นะครับ อ่า SparkCryptor เนี่ยบอกว่าถ้าอยากได้ decrypt เนี่ย ก็ให้โอนเงิน ศูนย์จุดหก บิตคอยก็ประมาณ เก้าแสนกว่าบาทนะครับ ส่งไปให้ ให้ ศูนย์จุดหก บิตตอนนี้ตอนนี้บิตละ เก้าแสนสามนะ เก้าแสนสามนะ ให้โอนไป ศูนย์จุดหก บิตคอย แล้วก็ยังเสนอว่าให้ลองส่งไฟล์เนี่ยไปห้าไฟล์ เดี๋ยวจะ decrypt ให้ดูว่า decrypt ได้จริง เพื่อเป็นการยืนยันว่าเขาเป็นเจ้าของตัว ransomware ได้จริง ๆ นะครับ นี่คือเหตุการณ์ทั้งหมดที่ที่เราโดน โดนเอ่อโดน compromise นะครับ
อ่าโอเคครับ ก็เหตุการณ์เมื่อสักครู่นี้ก็คือว่าอ่าเป็นการโจมตีนะครับ ผ่าน วี พี เอ็น เข้ามานะครับ
ครับ
โดยที่ว่ามีการ อ่าต่อสายแลน กับฝั่ง โอ ที ไว้นะครับ
ใช่
ซึ่งเขาเรียกว่าในส่วนของ persistent ที่ฝังตัวเนี่ยคงฝังตัวไว้นานแล้วล่ะ
ใช่ครับ
จนเจอช่องโหว่ตรงนี้นะครับจากการที่ผ่านมาเนี่ยอ่าบางครั้งการฝังตัวของแฮกเกอร์เนี่ย
ครับ
ที่เคยเจอเคสขึ้นมานะครับ บางครั้งฝังตัวเป็นปีก็มีเกินปีหนึ่งก็มีนะครับ เพื่อรอโอกาสตรงนี้นะครับผมครับ ก็ขอบคุณมากครับผมครับ
ครับ
อ่าเพื่อไม่เสียเวลาครับเราจะเข้าสู่ ถัดมานะครับจะเป็นในส่วนของ NIST นะครับอ่าเดี๋ยวเราดูว่า NIST คืออะไรนะครับจะอธิบายสั้นๆเพราะเราเคยเรียนมาแล้วนะครับ อ่าเชิญเลยครับผมครับ อ่าอันแรกนะครับ NIST แบ่งออกเป็นห้าหัวข้อหลักนะครับ ก็แบ่งเป็นอ่า identify protect detect response แล้วก็ recovery นะครับจะขอเรียกว่าเป็นห้าหัวข้อหลักนะครับ แล้วก็ในส่วนของ identify นะครับ ก็จะแบ่งออกเป็นหัวข้อย่อยหลายหัวข้อด้วยกันนะครับ เดี๋ยวในส่วนของ NIST เองก็มีหลาย standard ด้วยกันนะครับ ที่จะส่งให้เป็นอะไรกลุ่มนั้นจะเป็น NIST สำหรับสำหรับ โอ ที นะครับผมครับที่ส่งไปเมื่อคืนนะครับ อันนี้ในส่วนของ identify เนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการ อ่า หลักก็คือว่าต้องดูว่าตัวเราเองเนี่ยมีอะไรบ้าง มีเซิร์ฟเวอร์กี่ตัว มีโน้ตบุ๊กกี่ตัว มี access point ไหม มี mobile อะไรบ้าง อันนี้คือการ assess ก่อน ดูว่าตัวเองตัวเราเองเนี่ยโครงข่ายของเรามีอะไรบ้างในมือเราเราทำทำ list ให้หมดนะครับถัดมาก็ดูต่อว่าเมื่อมีอุปกรณ์ในในมือแบบเนี้ยมี firewall มีอะไรหรือเปล่านะครับ ดูต่อถัดมาว่าเรามีจะกำหนด policy อย่างไร ในการป้องกันนะครับนี่คือส่วนของ identify นะครับ
ครับไอ้หลักๆของ Identify คือการทำ Access Management นะครับ คือต้องรู้ตัวเราเองก่อนว่าเรามีอะไรอยู่ ไม่ว่าจะเป็นฮาร์ดแวร์ซอฟต์แวร์นะครับ แล้วก็ User นะ User เราอยู่ในเลเวลไหนระดับไหนที่จะต้องเข้าถึงแอปพลิเคชันในส่วนไหนๆนะครับทั้งนี้ทั้งนั้น การที่เราต้องทำบัญชีฮาร์ดแวร์ซอฟต์แวร์ inventory เนี่ยถือเป็นเรื่องสำคัญนะครับ รวมถึงเรื่อง Document Flow ด้วย เราจะได้รู้ว่าในบริษัทเราเองเนี่ยมี Document ไหนที่สำคัญนะครับ แล้ว flow การไหลของ Document แต่ละตัวเนี่ยไปทางไหนนะครับ